ขอบพระคุณหลายๆค่ะ มาหาพี่น้องย่ำใดก็อบอุ่นแต่ว่า บ้านน้องสางนี่ที่สำคัญคำขึ้นนี่พี่น้องเหนียวแน่นนะคะแล้วก็เต็มใจมาให้กำลังแรงใจกับแอนอรดีและก็ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยคือจังบอกกันลา
ครับ
บ่มีหยังมาฝากเลยนอกจากความสนุกสนานดานาเวทีเสียงลองเสียงล่ำมาฝากพี่ค่ะฝากพี่ต่อน้องค่ะ
งานของเฮาเป็นงานใหญ่ระดับจังหวัดเลยก็ว่าได้
ค่ะ
นะครับผมไปทางใดก็เห็นป้ายติดประกาศแล้วก็มีมหรสพมือขึ้นนี่น้องทราย
ค่ะ
แม่นจักรพันธ์ผ้าวงมาสมโพธิมืออื่นเป็นวีรพงษ์วงศิลป์ลำทำนองกาฬสินธุ์นะครับแต่ว่ามือนี้พี่น้องมาแล้วให้เฝ้าบอยศิริชัยสอดแก่งจังคอยเมื่อเด้อนะครับคณะกรรมการเพิ่นเลือกปีนี้มีลำเลืองให้พี่น้องได้เลือกสองเรื่อง
ค่ะ
แต่ว่าคณะกรรมการเพิ่นเลือกแล้วมือนี้พี่น้องสิได้ฟังเรื่อง พระอภัยมณีครับผม เรื่องนี้พิเศษเดจักหน่อย
พิเศษแบบไหนจ้า
น้องบอยเป็นพระเอกวันนี้
อย่าว่าน้องทอ
ก่อนสิเท่าไปหลายคนนี้นะฮะปีนี้ขอเป็นพระเอกน้ำทีมงานก่อนจะปีไม่ได้ล่ำเป็นพระเอกมาสิบกว่าปีแล้ว
มื่อนี้เลยอยากเป็นพระเอก
เมื่อนี้เลยอยากเป็นพระเอกพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเพิ่นมาเอาเอาเรื่องท้าวบอยเป็นพระเอกเนี่ยเราว่าสั่นว่านะครับฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเฮาได้มาร่วมกันแล้วเมื่อนี้เฝ้าจนว่าสอดแกงหกโมงเช้าแล้วจังค่อยเมื่อนะครับพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสเอาใจใส่กันหน้าเวทีใส่ผู้ผู้ใดสิอยู่น้ำหมอลำใจก็ลอยสอดแกงยกมือสูงๆแน่ บ่ให้เมื่อเด้อผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้เมื่อนี้นะครับเป่ากันผู้ใดง่วงเหงาเฮานอนกับเป่าหมอลำนอนห่มผ้าอยู่หน้าเวทีนี่ก็ได้คือกันวัตยเมื่อ
แต่เลต้นเลต้นนี่แม่ได้หัวหน้านี่แม่นั่งอยู่นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่ไกลเวทีห้องนี่แม่
ใส่ก่อ อันเป็นจังไหนก็ปวดเอ็นข้อบ่แม่จ๋า
แรกๆเพิ่นปูเขามาหอดผีแล้วได้สาด
อันแม่ข่อยออกมาตั้งแต่ตำอิดนี่ถามในปูปอนข้อขึ้นมาเพราะว่าเอาข้างมาเกยเวทีว่าน้องเพชรน้องพลอยมาบ่ว่าสั่นมา อันไฟหมอลำนี่ก็อ้าปากงาบงาบอยู่ย่านลืมความล่ำกับพ่อ แม่เราจะไปเลี้ยงซอยน้องเพชรน้องพลอยบ่ได้มาเนาะครับก็ฝากติดตามเลี้ยงซอยทางออนไลน์ก็ได้นะครับได้เช่นเดียวกันแล้วก็ช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงที่วงการหมอลำเขาได้สูญเสียศิลปินผู้มีบทบาทสำคัญเป็นศิลปินที่มีคุณภาพฝากฝีไม้ลายมือโดยเฉพาะพี่น้องในแผ่นดินอีสานนี่ปฏิเสธบ่ได้ว่าสิบ่มีคนรู้จักหมอลำคณะเสียงอีสานครับได้สูญเสียศิลปินดาวไล่ในตำนานนะครับตำนานสาวจันทร์ศรีอมยิ้มซึ่งบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นเป็นคนอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นเป็นคนผู้เวียงเป็นคนเมืองขอนแก่นเป็นคนหนองนาคำนะครับได้เสียชีวิตหมดลมหายใจจาก พี่ๆน้องๆในวงการหมอลำตลอดทอดพี่น้องคนอีสานของเฮาเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาสร้างความเสียใจเสียดายแต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอันนั้นคือเป็นจุดสุดท้ายของทุกๆคนนะบ่ว่าสิเป็นหมอลำหรือพี่น้องนาเวทีไปมองเดียวกันเมดนะผู้ใดไปก่อนก็ถือว่าเมดกรรมก่อนนะครับเมื่อนี้พี่น้องมาสั่งน้ำกระทำบุญถือว่ามีบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสิ่งที่จะฝากไว้ในช่วงที่ตายไปแล้วนั่นก็คือบุญกุศลความดังไม่คงที่แต่ความดีนั้นคงทนนะครับจักรจันทร์ดาวไพ่คนอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นเพิ่นได้เสียชีวิตไปฝากไว้เหลือไว้แต่ผลงานการแสดงเสียงเพลงเสียงล่ำและก็คุณงามความดีของเพิ่นหมอลำใจเกินร้อยนะครับกันในนามเพื่อนพี่น้องศิลปินก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวแสดงความเสียใจต่อคณะเสียงอีสานและก็ช่วงนี้นะครับเกษตร เอาผลงานโชว์ซึ่งเป็นผลงานของเพิ่นที่ฝากไว้ให้ศิลปินเฮาได้ห้องเพื่อเป็นการลำลึกนึกถึงนะครับเสียงเพลงของจักรจันทร์ดาวไพรคณะเสียงอีสานพี่น้องปรบมือสวดๆแทนคำใบอาลัยเพิ่นแน่ เริ่มต้นจากน้องแนนมัญญพรครับ
ฝากหมอลำของคุณแม่ดวงจักรจันทร์ดาวไพร ให้พี่น้องด้านหน้าเวทีรำลึกถึงแล้วก็มวลน้ำกันนะคะ ลมหนาวมันเย็นจอย ลมพัดเย็นวอยวอย หัวใจคอยเป็นเมือ และนั่งอยู่เถียงลงทาง ฟังแต่เสียงนกฮ้องโอ้ยทางน้องแห่งกังวล และมาไปปีนี้น้องคิดไปใส่นี้บ่ พ้น ครั้งเนื้อนัดกับแฟนแม่สิไกลเหลือแสนให้ห่วงแฟนแน่เด้อ อาย ลมพัดเย็นไม่เว้นทุกวันคลำครวญหน้าหนาวจวนไกลห่างยังน้อยใจหมดหน้าหนาวหน้าร้อนรอต่อไปอยากเห็นชายในฝันอันน่าคืนลุงนั่งยืนทำคืนมองภาพแบบคนไกลแดนคิดถึงเราบ้างไหมน้องเป็นคนคอยน้อยใจนั่งท้อปีก็รอถึงปีพี่ยังไม่มา ตาเขาอืดบ่เห็นเขาเลยมันมือหลบซองเห็นแต่ของตัวอีกชาวบ้านบนว่าคนคอยทารออยู่เบิดปีเศรษฐีคอยไล่สิจอยตายหมดแล้วมองไปแถวสนามลำบากคิดฮอดความหลังเราฟังเชอยู่เห็นกันแต่เศร้าเมาเว้านั่งคุยร้องลุงยังนางเดือนโคลนทำนานาฝนพร้อมสู้ทนเคียงอะไรจำได้ไหมน้องคำนั้นเป็นคำพูดใครเมื่อห่างเหินไกลทำไมปล่อยใจลืมเลือน คอยนั่งคอยจะน้อยใจจากวันเปลี่ยนไปคอยเปล่าเขาไม่มาเยือนข้าวปลาไม่กินโรคร้ายมันยิ่งคอยเตือนน้ำตาเป็นเพื่อนมันเหมือนฝนโปรยโรยลง ทวินไม้เป็นแฟนก่อนทวินเอาไม้เป็นแฟนก่อนคนนอนแค่ไออบอุ่นคอยควันไม่ใจดำแค่คนเขาหายทับไว้ยังเปรียบของตั้งกระเป๋ากันละครเสียงของตั้งกระเป๋ากันละครแสนหาวอนคอยไอสมือสลึมสลือตายแล้ว สิตาย แล้ว
คนคอยน้อยใจครับ ในอัลบั้มสีสาวดาวรุ่งคณะเสียงอีสานเป็นผลงานเพลงของคุณจักรจันทร์ดาวไพร หรือว่าแม่เย็นของพวกเขา
แต่พอมารู้ว่าเป็นแฟนเขาจะเป็นแฟนเราไปได้ยังไงเจ้าของเขามีเขาก็ต้องเสียใจจะแบ่งได้ไหมของใครของมันจะต้องขอลา เออ เออ จะต้องขอลาที่น้ำตาร่วงเพราะรักหมดช่วงเป็นห่วงฝากไกลเป็นคนไม่ดีถ้ารักพี่ต่อไปต้องตัดสินใจแยกทางล้างลาอย่าเครียดเลยนะเธอจะอย่าโกรธขอโทษขอโทษอย่าโกรธเลยนะไม่คิดจะแย่งสามีเธอมาคิดเสียเถิดว่า มันเป็นเวรกรรมที่เราเคยทำร่วมกันชาติก่อนตอนนี้คงย้อนมาหาเรานั้นอโหสิกรรมทั้งเธอและฉันผัวคนเดียวกันอย่าได้เจออีกเลยเอาสามีเธอคืนไปเสียเธอ เออ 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 เอาสามีเธอคืนไปเสียเธอเรื่องราวที่เกิดลืมมันเธอเอ้ยผู้หญิงด้วยกันเห็นใจจังเลยชายคนนี้เออลามโซให้ทีระวังหน่อยนะเขาเจ้าชู้มากเดี๋ยวต้องลำบากมากไปกว่านี้ต้องทำให้ได้มั่นใจสามีระวังชายคนนี้จะทำซ้ำรอ
ขอเสียงคนที่รวยปีนี้นะจ้า
ย ลอยในปริยาอีเลยพี่แต่ฉันบ่ฮู้นี่พี่ว่ามีป้ายดอกใส่คอบ่เอาดอกนออันหัวอยู่เต็มใจบ่อยากเห็นลองไห้ ให้ป่วยใจ แน่เด้อน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหลือบแลฟ้า นภาวันนี้สีตึม ม่านฟ้าเป็นสีอึมครึมเอาหัวใจซึมเมื่อมองฟ้า แฟนเคยสอนหล่นหายไปกับลมผาป่า เศร้าแสนเงี้ยเนียมเบิ่งฟ้าสาวบ้านนาน้ำตาตกใน คนรักร่างร่างห่างไกลคนเศร้าเสียใจคือสาวน้อย บ้าน แนมเบิ่งฟ้าลีลาแก้มเดือบอกกะเที่ยงคือตอนละเก่างานกัน สีสันฟ้าเคยข้ามงามตั้งความผิดหวังแดดส่องมองเต่าเก่าสีเก็บหันไว้เจ็บใจเทื่อนี้ก็ย้อนพี่อำลาสาวบ้านนาเงาหอยจะจอยมองน้ำอายอุกเอาให้หัวใจเจ็บแสบไอหลุบแหลบตาละโนแอบที่หนีหนาห่างกันโอคุณพี่โอคุณพี่ป่าน้องสะบันได้ตั้งซึมเศร้าให้เงาหัวใจว่าพี่ชายลืมจอยหนุ่มขอที่มาจอยมาจอคนก็มาทำเป็นหลงเป็นลืมสาวหน้าลืมตายิ้ ลืมมองฟ้าที่จึงแล้วนางสลืมสลืมคือได้อมกะโอลมพันเลียมนั่งบ่เจียมกับเจ้ากระแสนเศร้าสมสนจวงต้นต้นสาละนอต้นต้นตาหักเรือตาหักก็มาตะลังหางต่อมกะปล่อยนางวางใบนางห้นไห้จนละในไหลอาบบ่ยานบาปสั้นแล้วดื้อมอมอายทำให้ห่วงหาโอคุณพี่โอคุณพี่นั่งมีเงือกเบิ่งฟ้าแต่ใจมีใจว่าเสียน้ำห้องน้ำหลังแล้วนางวง พะวงเซอ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องมาร์ทชุมแพค่ะ
ต้นฉบับแม่ห้างน้อยนี่ต้องมาจากแม่เย็นค่ะ จักรจันดาวไพรค่ะ ลืมจังเลยที่เรามันเดินมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็วางขวนหมดใจจริงเนาะแล้วน่าเป็นแม่ห่างน้อยบ่บ่ได้ซอยตามอก็เลยอกหักสิเนาะบอกลาไปใจก็ในตัวเองแม่ห่างอย่างเฮาจึงได้แต่มองสงสารตัวเองที่มาจนใจจนแย่อย่างใดบ่จริงบ่จริงอย่างแต่บ่น้องบ่เฮงอย่างคือบ่เพลงก็เป็นแม่ห่างอย่างที่บ่จริงบ่จังบ่เล่นบ่ฟังคือคำรำพันแม่ห่างจะคอยจึงได้แต่งอยนายมา โอ้นาที่อายมาจากการเป็นน้ำมันนักที่เปอร์เซ็นต์น้องไม่ห่างนะบ่ให้เป็นของเดียวเป็นอายบ่เสียงกันนอนที่อายมาจ้าจอยลอยตามคนทิ้งทิ้งตายามอายลงแม่ห่างให้ตกข้าวยามคำและคำเอ่ยประวัตินางเคยให้พอเคยผ่าน คำจริงใจต้องการใจอีหลีลอบอกสิหนอยังออกพนำยังทำทรงนั้นคนคอยกันเลยนั่นเนื้อฉันนี่แค่สื่อเราเว้ากันกันข้าประสบการณ์น้องกสิสอนกับตอนหนึ่งนาสิบอกขั้นตอนและวิธีก่อนนอนดอกว่าถ้าขอยังคนอยากรอมาขอไปเป็นคู่ซะถ้าขอกับน้องอีนะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวถ้าว่าที่ว่างมาเหี่ยวมาเล่นบักเลียวก็ตากันมาแม่ขอคุณมาเล่นกับสูตรทิ้งยา โอ้นางไม่ห่างว่านั่นละพาดโลมาโดนเยอะคนดีเป็นโสดมาไล่ไปความเพียรละนี้ยกนี้มาละนันเดินทางมาพอไปมาลำนารูปหล่อพันได้ออกอยากตั้งเป็นเพียงคนห่างกับพ่อแค่และสั่นแล้วให้มาเอาแนว กับแม่ห่างเถิดนา อยากรอยังคนอยากรอมาขอไปเป็นคู่ซะถ้าขอกับน้องอีนะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวก็ว่าพี่บ้างบ่เหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวก็ตา กันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักสัวขี้กา โอทานแม่หางวันนั้นมาคลานโลมาโดนแดนคนนี้เป็นส่วนมากไล่ไปก็เปรียเลยที่ยังมีมาเอาหน้าเดินทางมาพอเป็นหมอลำนารูปหล่อพันในออกจะทำเป็นยังคนหาปะพอแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่างเถิดนา ขอบคุณที่สั่งผลงานดีๆ ให้กับลูกกับหลานได้มีโอกาสได้มาถ่ายทอดค่ะ
พี่น้องปรบมือสวดเด หลากหลายผลงานเพลงและก็หลากหลายบทบาทการแสดงฝากไว้เป็นฝีไม้ลายมือให้พี่น้องอยู่ในความทรงจำของพี่ของน้องนะครับอยู่ในช่วงการไว้อาลัยและก็การ สวด ตอนแรกนะครับสวด เพื่อนเอิ้นว่าสวด สวดพระอภิธรรมนะครับแล้วก็สิทรงสการในวันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบมกราคมที่สิฮอดนี่อยู่บ้านหนองใสนะครับอุดรธานีบ้านหนองใสตำบลหนองนาคำนะครับซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ปัจจุบันของเพิ่นนะครับพี่น้องผู้ใดอยากไปร่วมทรงทางทรงสการนะครับจักรจันทร์ดาวไพ่พี่น้องก็ขอเรียนเชิญนะครับบ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีในวันที่ยี่สิบมกราคมที่จะฮอดนี่ครับเอาอวยมา
ค่ะ